กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจับวัยรุ่นชาวลาวลักลอบขายยาบ้าในพื้นที่อำเภอปากชม จังหวัดเลย กองบังการควบคุมที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2109 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 รับทราบจากแหล่งข่าวว่ามีการซื้อขายยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบ จึงจัด กพชป.3 ปากเนียมพื้นที่ พบชายหนึ่งคน ท้าวมืด ไม่มีนามสกุล สัญชาติลาว ยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง พื้นที่บ้านปากเนียม ตำบลห้วยพิชัย อำเภอปากชม จังหวัดเลย ท่าทางมีพิรุธ เหมือนมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่กับตัว เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบ ก่อนเข้าตรวจสอบเจ้าหน้าที่ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ จนเป็นที่พอใจจึงทำการตรวจค้น ผลการตรวจค้น พบยาบ้า 404 เม็ด บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีน้ำเงิน และสีชมพู ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายข้างสีขาว จากการสอบถาม ท้าวมืดให้การยอมรับว่ายาบ้าดังกล่าวเป็นของตน เจ้าหน้าที่จึงนำตัวท้าวมืดไม่มีนามสกุล อายุ 20 ปี บ้านโคกเหมือด แขวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว พร้อมของกลางยาบ้าเม็ดสีแดงจำนวน 400 เม็ด เม็ดสีเขียวจำนวน 4 เม็ด รวม 404 เม็ด ส่งพนักงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรปากชม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป